ตอนเช้าๆอยู่สวีเดนจ้าพี่น้อง โอ้ยแต่เว้นกำลังขึ้นจ้าพี่น้องแต่ว่าหิมะกะ หิมะตกลงมาอีกแล้วจ้า ตะเวนกำลังขึ้นนะจ๊ะเนาะ ตะเวนกำลังสิขึ้นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงอยู่สวีเดนเนาะเจ็ดโมงเช้าอะนะจ้ะอยู่เมืองไทยก็สิในลาวบ่ายหนึ่งนี่แหละจ้ะ ในลาวเนาะในลาว <laughs> ลื่นกันหาหกชั่วโมงจ้ะ อันอยู่เมืองไทยน่ะเร็วกว่าจ้ะ เร็วกว่าหาหกชั่วโมงเนาะกินกาแฟยามมื้อเช้าตัวตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟตัว กะสั่นสมองคิดอีหยังบ่ออกคิดซิคิดซิคือเพลงเขาว่านั่นล่ะ <laughs> หนาวจ้ะ ยังหนาวอยู่ นึกว่าหิมะสิเซาตกแล้ววังสองสามมื้อยายโสไปย่างอัน สวนสาธารณะแดดแจ้งจ้างปังจ้ะ มื้อนี้เอาอีกแล้วตกลงมาอีกแล้ว อันบ่แม่นตาบ่แม่นตาอันบ่แม่นตาบ่เฮาจมเด้ ฝรั่งนั่นน่ะอันยืนทำงานอยู่เสียน เห็นหิมะตกอยู่ข้างนอกเขาป้อยว่าซั่น <laughs> มันตกลงมาหามันหยังเด้อเป็นคนบ้านเฮาก็สิว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันตกลงมาหามันอีหยังก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ เออ เขาจมอะไรกันหิมะตกลงมาน่ะเพราะว่ามันใกล้สิฮอดหน้าร้อนแล้วจังซี่นะ ใกล้สิฮอดอันหน้าใบไม้ฤดูใบไม้ผลิแล้วจังซี่นะ ตกลงมาอีกแล้วว่าติเขาว่านะ มื้อนี้สิมาโศกันเรื่องอีหยังว่าติ มาโศกันมีแนวมาโศกันจ้ะ อัน มีน้องคนหนึ่งมาจม มาจมว่าอัน โอ้ยพี่มาปรึกษาน่ะนะว่ามาจมดอกมาปรึกษาว่าจักหนูสิเฮ็ดจั่งใดดีว่าซั่นว่านะ อัน แกมีหมู่รุ่นพี่จั่งซี้นะมามายืมเงิน อันนี้ยายโสยายโสมาเว้าเพื่อหยังเพื่อเป็นคติเตือนใจในการใช้ชีวิตเนาะจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ เป็นมันเป็นคติเตือนใจ แล้วก็ ชื่อว่าอยู่เมืองนอกแบบนี้จั่งซี้ก็มีจั่งซี้นะแบบแบบจั่งซี้ก็มีวันต่อไป เว้าต่อจ้ะ มีหมู่รุ่นพี่แกมาอยู่เมืองนอกโดนแล้วล่ะยี่สิบกว่าปีแล้ว มายืมเงินว่าบ่มีเงินค่าบ้านว่าซั่น น้องเขามาปรึกษามาเว้าสู่ฟังแล้วก็ให้ยืมหลายเที่ยแล้วให้ยืมหลายเที่ยแล้วแต่ว่าเวลาให้คืนก็ให้คืนยากยากจักหนูสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า ให้คืนแล้วก็มายืมอีกแล้วแต่ว่า ซั่วสิได้คืนก็ยากยากจั่งซี้นะ ก็คือจั่ง ลืมจั่งซี้นะ คันเราถามทวงๆจั่งซี้จั่งค่อยจั่งค่อยเอาให้ให้เราจั่งซี้นะแกเว้าสู่ฟังเนาะบ่มีเงินจ่ายค่าบ้าน อันพี่คนนั้น ค่าบ้านเอ้า เลาบ่มีผัวติ ว่าติว่า มีผัวเลาก็มี ผัวบ่ดีติผัวคือบ่ช่วยบ่หยังคือได้มาหายืมเงินหมู่ไปจ่ายค่าบ้านว่าสิว่าเนาะ ผัวดี ผัวดีหลาย จังค่อยได้มาอันผัวดีหลายโพดจ้ะ ผัวดีหลายโพดถ้าแม่นคนบ้านเฮาก็สิแม่นคนบ่ปากบ่เว้าตามใจเมียจั่งซี้นะ ผัวดีหลายโพดก็เลยเดือดร้อนแบบนี้ ก็ถืกเมียเมียเป็นจั่งซี้ เนาะจ้ะ ผัวน่ะเคยเปิดกิจการผัวดีจนเปิดกิจการให้ จนมีกิจการเป็นของตัวเอง เคยมีกิจการเป็นของตัวเองเคยมีรายรับ เงินเข้านี่มื้อละหลายๆหมื่น เออมื้อละหลายๆหมื่นเป็นเงินสวีเดนก็มื้อละหลายเนาะไปไปแลกเงินไทยก็มื้อละหลายหมื่น เออผัวบ่ให้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเปิดกิจการให้ซื้อรถซื้อลาให้ เฮ็ดซุแนวผัวเฮ็ดให้ซุแนว บาดที่บาดที่นี่คนมันมีรายได้หลายแม่นบ่ คนมันมีรายได้หลายคือซึ่งสิได้มาเรื่อยๆจั่งซี้นะก็ใช้ชีวิตแบบประมาทจ้ะ คนเฮาเนี่ยบ่แม่นว่าบ่เคยผิดพลาดในชีวิต เคยจ้ะยายโสก็เคยคือกัน ผู้ใดก็เคยแหละจ้ะแต่ว่าเฮาเอาความผิดพลาดนั้น มาเป็นบทเรียนเนาะ อย่าให้ความผิดพลาดนั้น อันเกิดขึ้นมาซ้ำซากเนาะจ้ะ เฮาสิบ่มีเวลาแก้ไขจั่งซี้นะ เล่น เล่นคิดว่าเจ้าของหาได้หลายจั่งซี้ก็เล่นก็ดื่มก็เล่นก็กินก็เที่ยวเปิดกิจการคิดว่าสิได้สิได้จั่งซี้ เอาไปเอามาคนเล่นแม่นบ่จ้ะ คนเล่นมันก็ขี้คร้านเฮ็ดตั่วขี้คร้านเฮ็ดงานบัดนี้เล่นติดลมเล่นจั่งซี้นะ บ่อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อบัดนี้เสียเวลาเล่นจั่งซี้นะขายกิจการ เล่นอย่างเดียวบัดนี้ อืม เล่นอย่างเดียวถามว่าผิดกันกับผัวบ่ผิดคือกันผัวเขาก็บ่มักแบบนี้แต่มันก็ ผัวก็ความว่าความรักนั่นแหละจ้ะ ความรัก ก็เลยอยู่นำกันไปเท่าทุกมื้อนี้คือ ก็คือว่าความรัก อืม มาอยู่ยี่สิบกว่าปีนี่ได้อิหยังบ่มีแนวได้จ้ะได้แต่หนี้ ยืมหมู่จนให้ว่า ฟังน้องเขาเว้าสู่ฟังเนาะน้องเขารู้จักกันแต่ว่ายายโสบ่รู้จักเป็นการส่วนตัวจ้ะ รู้จักแต่ว่าผู้นั้นเป็นเอ่อผู้นั้นชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ ยืมจนว่าหมู่นี่บ่อยากเว้านำเพราะว่ายืมแล้วก็ แต่กี้เคยเป็นคนสปอร์ตแม่นบ่จกฟะฟะฟะจกเงินน่ะนะคนมันบ่อึดบ่อยากเด้เงิน เงินบ่อึดแล้วทีนี้เป็นคนสปอร์ตได้บ่ได้จกเงินจ่ายนั่นจ่ายนี่สปอร์ตสปอร์ตกับหมู่กับพวกหมู่พวกฮักเด้ คนสปอร์ตแม่นบ่ บาดนี้พอบ่มีเงินปุ๊บจั่งซี้ ก็เกิดไปยืมหมู่ยืมพวกยืมที่แรกได้จ้ะยืมที่แรกได้เพราะว่าเจ้าของเคยสปอร์ตกับเขา ยืมที่แรกนี่ก็ยืมผู้ใดไปหาไปเขาก็ได้ เขาก็ให้เพราะว่า เออ มันเป็นคนสปอร์ตตัวนิสัยมันตะกี้สปอร์ตสปอร์ต บาดนี้คนบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานคนเล่นบาดนี้ คนเล่นบาดนี้ บ่มีเงินคืนหมู่บาดนี้ก็เกิดเป็นตัวหมู่ซะแล้วบาดนี้ เคยยืม เคยสปอร์ตเคยนั่นแล้วก็ตัวหมู่ตัวไปเอามาหมู่ก็รู้จักนิสัยใจคอแล้วโอ้ยมันตัวแต่นี่ก็บอกปากต่อปาก ก็บ่มีผู้ใดให้ยืมต่อไปจ้ะเขาให้ยืมแค่นั้นล่ะ เขารู้แล้วเขาก็บ่ให้ยืมจ้ะ บาดนี้น้องคนนั้นก็เลยปรึกษาก็แล้วแต่ตัวแล้วซั่นดอกว่านะ ก็แล้วแต่ตัวแล้วว่าพี่ก็บ่รู้จักนำซั่นดอกว่านะเว้าสู่ฟังเนาะ ยายโสก็เลยคิดว่าโอ้ยในการใช้ชีวิตนี่เนาะค่ะประมาท เคยจับเงินล้านเงินหยังมานี่ ค่ะเฮาใช้คันเฮาประมาทคันเฮาหลงระเริงนี่ก็คือ แม่นมาอยู่เมืองนอกเป็นยี่สิบสามสิบปีก็บ่มีความหมาย จากคนดีๆจากจากคนมีหมู่มีพวกหลายๆนี่ก็เกิดเป็นบ่มีหมู่มีพวก นี่แหละเขาว่า บ่มีเงินซ้ำหมาตัวหนึ่งนี่ยังใช้ได้อยู่เด้จ้ะ แม่นอีหลี บ่มีหมู่มีพวกอยากเว้านำเขาสิไปเว้านำจั่งใดเขาย้านไปยืมเงินเขา แล้วบาดนี้ ลองเจ้าของเฮ็ดโตให้มันดีขึ้นน่ะ มีเงินมีคำลองเจ้าของ รู้จักเก็บจักกำบ่ใช้เงินบ่ให้มันเดือดร้อนหมู่เดือดร้อนพวกจั่งซี้นะ หมู่พวกเขาก็อยากคบอยากอยากคบอยากหาเนาะคันเฮาไปสร้างความเดือดร้อนให้หมู่จั่งซี้ผู้ใดเขาสิอยากมาเว้านำเขาย้านเขาหอบความเดือดร้อนไปให้เขาเนาะ เป็นคามายืมเงินน้องเขาว่าสิไปจ่ายค่าบ้านนะ จักสิไปจ่ายอีหลีหรือบ่ไปจ่ายหรือสิมาตั๋ว ก็บ่รู้ นี่ล่ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังจ้ะ บัดสิว่าผู้บ่รู้จักบัดสิว่าโอ้ยซุมอยู่เมืองนอกเนาะแต่ยายโสบ่มาอยู่จุดนี้ยายโสบ่รู้เด้จ้ะว่า ซุมเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเขาเจ้าใช้ชีวิตแบบใดเขาเจ้าคือสิบ่อึดบ่อยากจั่งซี้นะ เขาเจ้าคือสิห่างสิมีตั้งแต่อยู่เมืองไทยพู้นน่ะคิดเด้จ้ะพี่น้อง คิดว่าโอ้ยลูกสาวเราไปได้ผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกตั่วยายโสนี่วาดฝันไว้ว่าโอ้ยฟังแต่ว่าไปได้ฝรั่งอยู่เมืองนอก คือสิรวยคือสิเลิศคือสิเลิศสิหรูจั่งซี้นะแต่เจ้าของบ่ได้มาอยู่จุดนี้ อืมโอ้ยลูกเต้าเขาเจ้าไปอยู่เมืองนอกเมืองนาตั่วว่าซั่นคือสิรวย พอเจ้าของได้มาอยู่จุดนี้ปึ๊บเนาะ เห็นหมดซุอย่างซุแนวจ้ะพี่น้อง เห็น ตั๋วยืมเงินกันยืมเงินกันบ่ใช้ แบบว่า คันตกงานคันเฮาทำงานตกงานซะแท้นี่ เฮาเคยทำงานแล้วเฮาตกงานซะแท้นี่รัฐบาลเขาก็ให้เงินเด้จ้ะพี่น้อง ให้เงินตกงานเด้ มีสวัสดิการกินเด้คันเฮาใช้ชีวิตให้มันเป็นๆว่าต่อไปอยู่เมืองนอกเนี่ยบ่ขี้ร้ายเด้ บ่ขี้ร้ายวันต่อไป คือว่าประมาทจนเกินไปนะจ๊ะ ประมาทในการใช้ชีวิตเกินไปคิดว่าแต่เงิน สิคิดว่าสิใช้แต่เงินในอนาคตจังซี่นะ คือว่าโอ๊ยมันสิได้อยู่ดอกมันสิได้อยู่ดอกเคยหาได้หลายจังซี่นะ เคยหาได้หลายคือสิเบิดบ่เป็นจังซี่นะ จนลืมลืมไปว่าลืมเก็บเงินเก่าอยู่ในถุงเจ้าของนี่ไว้ คิดตัวแต่สิใช้เงินในอนาคตแต่ก็บ่แน่บ่นอนนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างที่ไปโทษแต่ดวงอย่างเดียวก็บ่ได้เด้จ้ะโทษเจ้าของนำ โทษเจ้าของนำว่าเจ้าของ ใช้ชีวิตแบบใดเนาะ อันนี้ยายโสก็มาเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นคติเตือนใจเนาะ น้องๆนุ่งๆผู้อยู่มาใหม่มาใหม่เนาะจ้ะพี่น้องก็อย่าหลงระเริงเนาะจ้ะ เว้าสู่ฟังมีหยังก็บอกเล่าสู่ฟังจ้ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every